ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบผู้พลิกชะตาชีวิต ส่วนร้านของหนิงตงเซิ่งยิ่งทำยอดขายได้อย่างถล่มทลายเมื่อวันปีใหม่มาเยือน ผู้นำตระกูลหลักจึงเรียกเขาไปชมเป็นกรณีพิเศษแม้แต่หนิงตงหยูซึ่งเป็นที่รู้จักในนามอัจฉริยะทางธุรกิจและว่าที่ผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำตระกูลก็อยากดึงเขามาเป็นพรรคพวก เพราะเมื่อเหตุการณ์พลิกกลับเช่นนี้จึงทำให้พี่ชายล้มเลิกความคิดจะฮุบสูตรขนมจากร้านตระกูลหนิงเนื่องจากหนิงตงเซิ่งผู้ไร้ตัวตนในสายตาของตระกูลหลักได้รับความสนใจจากผู้อาวุโสเสียแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่อาจประมาทต่อกฎของตระกูลหนิงที่ว่าพี่น้องห้ามหักหลังกันเรื่องธุรกิจห้ามใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จหากใครฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงหรือโดนไล่ออกจากตระกูล บิดาที่มักเมินเฉยต่อเขามาโดยตลอดก็เริ่มแสดงบทบาทความเป็นบิดาที่เปี่ยมด้วยความรักน่าเสียดายที่เขาผ่านพ้นวัยที่ต้องการความรักจากบิดาไปนานแล้วเนื่องจากมารดาถูกฮูหยินใหญ่บีบบังคับจนตายพอพี่สาวออกเรือนไปเป็นคนของตระกูลอื่นแล้วเขาจึงหมดสิ้นความรักที่มีต่อครอบครัวนั้นและมีเพียงความเกลียดชัง ยิ่งเขาประสบความสำเร็จมากเท่าใดหรือยิ่งทำให้เห็นว่าพี่ชายคนนั้นดูเป็นคนไม่เอาไหนเลยฮูหยินใหญ่ก็จะยิ่งเป็นทุกข์แม้เขาจะไม่สามารถแก้แค้นให้มารดาได้อย่างโจ่งแจ้งแต่การค่อยๆทำให้นางทุกข์ใจเพราะเห็นความสำเร็จของเขามันจะทำให้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนใจกว้างมากเพียงใดด้วยจริงหรือไม่ สิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือกูเหนียงน้อยตรงหน้าคนนี้จึงเป็นธรรมดาที่เขาจะปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณอย่างให้เกียรติ บ้านหลังน้อยที่หนิงตงเซิ่งเช่าไว้มีห้องหลักสองห้องห้องปีกทางซ้ายขวาอีกอย่างละห้องห้องครัวห้องเก็บฟืนก็มีอุปกรณ์ครบครันสิ่งที่ทำให้พวกหลินเว่ยเว่ยพอใจที่สุดคือบ้านหลังนี้เงียบสงบเหมาะกับบัณฑิตที่กำลังเตรียมตัวสอบถ้าไม่ใช่หนิงตงเซิ่งลงมือได้อย่างรวดเร็วบ้านหลังนี้ก็คงโดนคนอื่นเช่าตัดหน้าไปแล้ว บ้านหลังนี้ถูกหนิงตงเซิ่งสั่งให้คนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเตียงเตาก็ถูกอุ่นรอไว้พวกเขาจึงทำแค่จัดเก็บข้าวของอย่างง่ายๆต่อจากนั้นประมาณครึ่งก้านธูปพวกเขาก็มานั่งอยู่ในห้องอาหารระดับสูงของหยวนเคอหลายแล้ว หลงจู้รู้จักกับหนิงตงเซิ่งเป็นอย่างดีจึงกำชับให้เสี่ยวเอ้อไปรอรินชาและรับใช้หืมเหตุใดคุณชายหนิงจึงให้ความสำคัญต่อกู่เหนียงน้อยคนนี้มากเป็นพิเศษนางดูท่าทางเป็นคนใจดีอายานี่ไม่ใช่คนที่ช่วยร้านของเราไว้หรือเหตุใดจึงใส่ชุดสตรี หลงจู้ฟังจดจำหลินเว่ยเว่ยได้จึงรีบให้คนไปตามหุ้นส่วนคนที่สองมาทันทีเพราะการเปิดตัวเมล็ดสนปากอ้าสามารถต่อลมหายใจให้หยวนเคอหลายได้ ตอนนี้คำพูดของเจ้านายจึงมีน้ำหนักต่อตระกูลมากหุ้นส่วนคนอื่นก็ไม่ทำมาเป็นสอนหลงจู้อย่างเขาอีกต่อไปแม้แต่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามที่เชิญพ่อครัวมาจากเมืองหลวงก็ยังแย่งลูกค้าไปจากหยวนเคอหลายไม่ได้ ชาเป็นชาชั้นดีสิ่งที่ถูกนำขึ้นโต๊ะพร้อมน้ำชามีถั่วลิสงห้าเครื่องเทศหนึ่งจานเมล็ดสนปากอ้าหนึ่งจานเนื้อแผ่นหนึ่งจานและขนมปังกรอบหนึ่งจานพวกเขาใช้จานขนาดเล็กๆที่น่ารักน่าเอ็นดูพวกมันยังมีขนาดไม่เท่าฝ่ามือเลยด้วยซ้ำคงกลัวว่าลูกค้าจะกินเยอะเกินไปแล้วสั่งอาหารหลักน้อยลงสิท่า หลินเว่ยเว่ยแกะเมล็ดสนเข้าปากขณะเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อยก็พูดว่าของพวกนี้ไม่ต้องจ่ายเงินหมดเลยหรือ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกขอรับในเวลาปกติเนื้อแผ่นจานแค่นี้ก็เป็นเงินสองร้อยอีแปดแล้วทว่าคุณชายหนิงเป็นหุ้นส่วนกับหยวนเคอหลายของพวกเราไฉนเลยจะต้อนรับเหมือนลูกค้าทั่วไปได้หลักขอรับหลงจู้ฟางพูดด้วยรอยยิ้ม หลินเว่ยเว่ยก็คลี่ยิ้มหมายความว่าวันนี้พวกเราได้กินของอร่อยโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพราะคุณชายหนิงสินะหนิงตงเซิ่งยิ้มในบ้านของหลินกูเหนียงยังขาดของกินเล่นพวกนี้อีกหรือ ใช่แล้วถั่วลิสงห้าเครื่องเทศชนิดนี้ตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวบ้านตระกูลหลินก็หยุดขายแยมและผลไม้อบแห้งหลินเว่ยเว่ยนึกเสียดายที่ในบ้านมีกระทะว่างงานเยอะขนาดนั้นจึงเกิดความคิดจะทำถั่วลิสงห้าเครื่องเทศถั่วลิสงอบกรอบและของกินเล่นอื่นๆออกมา ถั่วลิสงเป็นของที่หนิงตงเซิ่งจัดหามาเดิมทีร้านของเขาก็ต้องซื้อถั่วลิสงและเมล็ดธัญพืชต่างๆอยู่แล้วเขาจึงซื้อวัตถุดิบมาเยอะกว่าเดิมหน่อยแล้วขายให้ตระกูลหลินในราคาต้นทุน เดิมทีพวกผู้หญิงสองสามคนที่ทำแยมก็ยังกังวลอยู่ว่าหลังจากผลไม้บนเขาหมดแล้วพวกนางจะตกงานคาดไม่ถึงว่าการค้าเกี่ยวกับเจ้าถั่วลิสงจะดียิ่งว่าการค้าขายแยมเสียอีก ในแต่ละวันแค่ถั่วลิสงเคลือดเครื่องเทศอย่างเดียวก็ต้องทำถึงแปดร้อยชั่งและยังต้องทำถั่วลิสงอบกรอบอีกห้าร้อยชั่งพวกนางจึงงานยุ่งยิ่งกว่าตอนทำแยมแต่ยิ่งยุ่งก็ยิ่งมีความสุขเพราะไม่ต้องกังวลว่าจะตกงานแล้ว ราคาถั่วลิสงอยู่ที่ สิบห้า อี แปด ต่อชั่งเมื่อทำเป็นถั่วลิสงห้าเครื่องเทศแล้วร้านตระกูลหนิงจะรับซื้อในราคา ห้าสิบ อี แปด ต่อชั่งส่วนถั่วลิสงอบกรอบเป็นเพราะวัตถุดิบที่ใช้ทำมีแป้งกับน้ำตาลแดงอยู่ด้วยราคาจึงแพงกว่าเล็กน้อยขายให้คุณชายหนิงในราคาชั่งละหนึ่งร้อย อี แปด หลังหักค่าวัตถุดิบและค่าจ้างคนงานแล้วอย่างน้อยก็ยังได้กำไรครึ่งหนึ่งพอลองคำนวณแล้ววันหนึ่งก็จะได้เงินเข้ากระเป๋ามากถึงสี่สิบกว่าตำลึงได้กำไรดีกว่าทำแยมอยู่เล็กน้อย นางเฟิงแอบคุยกับเจียงโม่หานว่าเจ้าคิดว่าเหตุใดสมองของเสี่ยวเว่ยถึงดีขนาดนี้ วิธีหาเงินมีมาไม่ขาดสายเจ้าเถาลิสงนี้เมื่อก่อนก็เป็นแค่ของที่ทำกินเองเท่านั้นใครจะคิดว่ามันสามารถทำเงินได้มากขนาดนี้ถั่วลิสงห้าเครื่องเทศหากนำไปจัดใส่จานก็ถือเป็นอาหารชั้นเลิศจานหนึ่งถั่วลิสงอบกรอบแฝงด้วยรสหวานมีความกรุบกรอบเคี้ยวเพลินเป็นของกินเล่นที่ดียิ่ง ที่จริงเจียงโม่หานรู้ว่าตอนนี้เด็กน้อยไม่ได้ขาดแคลนเงินแต่อย่างใดทว่าที่ทำถั่วลิสงห้าเครื่องเทศและถั่วลิสงอบกรอบขึ้นมาก็เพราะไม่ยาก็ทำให้ครอบครัวยากจนที่ทำงานกับสกุลหลินต้องขาดรายได้ในฤดูหนาวในบ้านสองสามหลังนั้นมีคนป่วยที่ต้องกินยาในระยะยาวหากไม่มีรายได้ยาก็ต้องหยุดกินเด็กคนนี้จิตใจดีงามเหลือเกิน หลินใจดีเว่ยเว่ยพูดพร้อมรอยยิ้มขาดหรือไม่ขาดของเหล่านี้ก็เรื่องหนึ่งแต่การได้ประโยชน์เพราะคุณชายหนิงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลงจู้ฟางรีบพูดหากหลินกูเหนียงแวะมาที่ร้านก็จะได้เพลิดเพลินกับการบริการระดับเดียวกับตอนมาพร้อมคุณชายหนิงขอรับ มุมปากหนิงตงเซิ่งยกยิ้มขึ้นอย่างอ่อนโยนดูสิตอนนี้ไม่ต้องพูดว่าใครได้ประโยชน์จากใครแล้วกระมังหลงจู้ฟางมีสายตาแหลมคมจริงๆคราวก่อนหลินเว่ยเว่ยแต่งกายด้วยชุดของเด็กชายชาวบ้านผู้ยากจนแต่วันนี้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสตรีสีสดใสชนิดเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแต่ก็ยังคาดไม่ถึงว่าหลงจู้ฟางจะสามารถจดจำได้ในทันที หลงจู้ฟังพูดด้วยรอยยิ้มนี่คือคุณสมบัติของหลงจู้ขอรับในฐานะผู้จัดการร้านอาหารสายตาจะต้องเฉียบคมไม่อย่างนั้นอาจไปผิดใจกับผู้สูงศักดิ์ท่านใดเอาได้ตนเองตกงานเป็นเรื่องเล็กแต่การสร้างปัญหาให้เจ้านายด้วยคือเรื่องใหญ่คนแบบนี้ใครจะกล้ารับไปใช้งานต่อหรือ ทันใดนั้นก็มีเสียงท้องร้องของใครบางคนดังขึ้นมาหนิงตงเซิ่งรีบพูดพวกท่านเดินทางกันมาเหนื่อยๆคงหิวแล้วกระมังมาสั่งอาหารก่อนเถิดหลินกูเหนียงท่านดูสิว่าอยากกินอะไร เอาปลากระรอกทอดไก่ป่าตัวเล็กตุ๋นใส่เห็ดซี่โครงน้ำแดงผัดสามเซียนข้าสั่งเยอะแล้วพวกเจ้าลองดูว่ายังอยากกินอะไรอีกวันนี้คุณชายหนิงเป็นเจ้ามืออย่าเกรงใจเด็ดขาดต้องกินให้เต็มที่ เจียงโม่หานเหลือบมองนางคนที่เขาไม่รู้ก็คงคิดว่าเจ้าเป็นคนเลี้ยง เป็นธรรมดาที่นอกจากนางแล้วคนอื่นจะมีความเกรงใจท้ายที่สุดหนิงตงเซิ่งจึงสั่งไส้กรอกเลือดตุ๋นผักโดงและดักแด้ทอดเพิ่มอีกสองอย่างรวมเป็นอาหารหกชนิดอาหารทางเหนือได้ปริมาณค่อนข้างมาก อาหารแต่ละจานรวมกันแล้วพวกเขาจะกินหมดหรือ พอดักแด้ทอดขึ้นโต๊ะแล้วหนิงตงเซิ่งก็บอกทุกคนว่าไม่ต้องเกรงใจหลินเว่ยเว่ยทำสีหน้าประหลาดอายา นางกลืนเจ้านี่ไม่ลงจริงๆเจียงโม่หานยื่นตะเกียบไปคีบดักแด้มาให้นางหนึ่งตัวหลินเว่ยเว่ยมองเขาด้วยสายตาตัดพ้อเขาหัวเราะเบาๆพลางกล่าวหลังนำไปทอดแล้วเจ้านี่จะหอมและกรอบรสชาติเหมือนจักจั่นที่เจ้าจับมาจากต้นไม้ในฤดูร้อน จริงหรือมันจะไม่ระเบิดในปากใช่หรือไม่มันจะกรอบใช่ไหมเอาเถิดข้าลองก็ได้หลินเว่ยเว่ยคีบดักแด้ขึ้นมากัดชิมคำเล็ก ฮ่าฮ่า